ดีเพื่อนๆ ไม่ได้ไปงานนะ แต่ยังคิดถึงทุกคนอยู่ รักนะ จุ๊บจุ๊บ
วิวจากแม่สายเจ้า เสียดายที่ไม่ได้ไปเจอเพื่อนทุกคนนะคะ วันหน้าเรามานัดเจอกันใหม่เนาะ สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขอโทษนะคะที่ไม่ได้ไปร่วมงานในครั้งนี้เพราะว่าติดภารกิจนะคะ แต่ว่ายังรักและคิดถึงเพื่อนๆทุกคนนะคะ
สวัสดีจ้าเพื่อนๆ บีคิดถึงทุกคนนะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขสนุกสนานค่ะ Love love
สวัสดีเพื่อนๆ
สวัสดีเพื่อนๆ เราอ้อยนะ
เราชินะ
อยากไปเจอทุกคนเหมือนกัน แต่เราติดภารกิจไปไม่ได้
ยังจำได้นะทุกคนคิดถึงทุกคนนะ เดี๋ยวจะมีโอกาสไปหากันแล้วแหละนะแล้วเจอกันโอกาสหน้านะทุกคนขอให้มีความสุขทุกคนนะ โอเคบ๊ายบาย
สวัสดีทุกคนเราขอโทษด้วยนะที่ครั้งนี้เราไม่ได้ไปร่วมงานด้วย แต่เราก็คิดถึงทุกคนนะ คิดว่าโอกาสหน้าถ้ามีโอกาสเราก็คงได้เจอกัน คิดถึงนะ
พบกัน แล้วเวลาก็พาเราจากกัน จะโทรก็ไม่
สวัสดีเพื่อนๆ ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่คิดถึงทุกคนนะเว้ย ผมสวัสดีครับ
ไม่เป็นไรเพื่อนเราแค่
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ครั้งนี้ไม่ได้ไปนะ คิดถึงเพื่อนทุกคนนะคะ
เวลาจะบอกลาเพื่อนเก่า
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน งานพบปะสังสรรค์ในครั้งนี้คงไม่ได้ไปร่วม แต่ก็คิดถึงเพื่อนๆทุกคนเสมอ สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคน
ไม่มีแม้เวลา
สวัสดีเพื่อนๆ เราโตนะ รอบนี้ไม่ได้เจอกัน แต่ระลึกถึงทุกคนเสมอ มีความสุขสนุกกับการเจอกันครั้งนี้เยอะๆ คุยกันเยอะๆนะ คุยเผื่อด้วย คิดถึงทุกคนเสมอ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ รอบนี้เองไม่ได้ไปร่วมงานด้วยนะ แต่ก็ยังคิดถึงเพื่อนๆทุกคนเหมือนเดิมนะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขมากๆ เดินทางปลอดภัย มีโอกาสข้างหน้า ขอให้เราได้เจอกันนะคะ
หวนคืนมา หายไป
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคิดถึงทุกคนนะคะ
อาจจะพบเพื่อนใหม่
ดีครับเพื่อนๆ วัดเอกเคมี ก่อนอื่นต้องขอโทษนะครับ ไม่ได้มีโอกาสได้ไปหาเพื่อนๆกันเลย แต่ความคิดถึงเหมือนเดิม มิตรภาพไม่เสื่อมคลาย 33 ปียังจำบรรยากาศได้นะครับ
ไม่มีแม้เวลาจะบอก
สวัสดีทุกๆคนกับน้ำงามจะได้มีคนรักคนเมตตารายงานตัวก่อนนะ ชื่อเดิมอัชราเกิดโภคาหรือแอนแอนนี่รหัส 358021081 ก็วันนี้ไม่ได้มาร่วมงานตามเคย เพราะกลับไทยทีไรก็คือไม่ได้ตรงช่วงที่จัดงาน แล้วก็ส่วนใหญ่ถ้ามาก็คือกลับไปอยู่ภูเก็ตกับครอบครัว แต่ยังไงก็ดีใจด้วยที่ใครได้มีโอกาสมาในงานในวันนี้ ก็เห็นเมนูแล้วกินกันให้จุกๆไปเลยนะ <laughs> คือนึกว่าเลี้ยงทั้งคณะ ก็ขอให้เพื่อนๆกินอิ่มอร่อย ปาร์ตี้สนุกสนุกสนาน เม้าท์มอยกันอย่างมัน แล้วก็รู้ว่าวันนี้ถึงใครไม่ได้มา แอนไม่ได้มา แต่ยังไงก็คงจะถูกเม้าท์มอย เอ๊ะ พูดถึงด้วยความรักความคิดถึงจากเพื่อนๆเสมอ ก็ยังไงที่สำคัญวัยนี้กันแล้ว วัยหมายถึงวัยดี วัยกำลังมั่นคง บางคนก็เลข5กันแล้ว หรือบางคนก็ใกล้ๆปิ่มๆแล้วนะ ก็ที่สำคัญดูแลสุขภาพให้ดี กินดีอยู่ดี แล้วก็ออกกำลังกายกันบ้างนะ แล้วก็นี่แหละทำอะไรมีความสุขที่มีความสุขสนุกสนาน enjoy life แล้วก็คุยพบปะเพื่อนๆอย่างนี้คุยกันดูแลกันช่วยเหลือกันก็อย่างมีความสุข ยังไงปีหน้าปีนี้คงไม่ได้กลับไทยปีหน้าก็คงจะกลับช่วงต้นเดือนตุลาก็คงไปพักแถวภูเก็ต เอ้ยไม่ใช่ไปพักกรุงเทพหรือพัทยาเพราะภูเก็ตคงไม่ได้ไป อาจจะได้ติดต่อทักทายไปทีว่าเผื่อเจอใครมีเวลาว่างก็จะได้มากินข้าวด้วยกันบ้าง ก็จะได้เห็นหน้าพบปะเพื่อนๆกันบ้างนะก็ enjoy นะวันนี้ ยังไงก็กินเผื่อด้วยนะ เห็นแล้วอาหารแล้วอิจงอิจฉาวาดโอเค บาย
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เราหมวยสถิตินะ ก่อนอื่นก็ต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่าเราก็ยังรักแล้วก็คิดถึงเพื่อนๆอยู่เหมือนเดิมนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุข แล้วก็มีความสนุกให้เต็มที่นะคะ เราติดภารกิจค่ะ ก็หวังว่า จะมีโอกาสได้เจอเพื่อนๆนะคะ ย้ำอีกทีนะ ว่าเราก็ยังรักแล้วก็คิดถึงเพื่อนๆอยู่เหมือนเดิม รักนะคะ ไปละ บ๊ายบาย
นานกับกาลเวลา
สวัสดีครับทุกคน เสียดายจังรอบนี้ไปร่วมวงด้วยไม่ได้ ขอให้ทุกคนใช้เวลารำลึกความหลังครบรอบ 33 ปี กันอย่างมีความสุข ปลอดภัยทุกคนคิดถึงนะครับ สวัสดีครับ
แล้วเวลาก็พาเราจากกัน
สวัสดีจ้าเพื่อนๆ จิ๋มเอกสแตทนะ ก่อนอื่นก็ขอโทษเพื่อนๆที่ไม่ได้ไปร่วมงานในวันนี้ เพราะว่าเราต้องดูแลแม่ แต่ก็ยังคิดถึงเพื่อนๆเหมือนเดิม คิดถึงเพื่อนๆทุกคน ไว้เจอกันโอกาสหน้านะ บ๊ายบาย